สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูกันนะคะว่าเขาวางแผนจะทำอะไรในอนาคต ก่อนอื่นมาดูสถานการณ์ก่อนเลยว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ไพ่ใบแรก conversation ค่ะ ใครคนนี้กำลังจะติดต่อมาหาคุณ กำลังจะมีการสื่อสาร กำลังจะมีการทักแชทมาหา ไพ่ของนกสองตัวนี้นะคะ เป็นไพ่ของ conversation นะคะ dating นัดเจอกัน นัดพบกัน โซเชียลมีเดีย พูดคุยกันผ่านสื่อออนไลน์ Moon คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ในตอนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันสองคนเนี่ยค่ะเหมือนนกสองตัวนี้นะคะ สื่อสารกันแบบที่เข้าใจกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณนั้นรู้สึกลึกซึ้งกันมากมาย ถึงภายนอกจะไม่ได้แสดงออกมานะคะ ไม่ได้ประกาศให้โลกโซเชียลรู้ แต่พวกคุณทั้งคู่คุยกัน แล้วก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันมาก พวกคุณรับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันได้ มีความฝันถึงกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของจิตวิญญาณนะคะ intuition คุณต่างคนต่างรู้ในหัวใจ ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องจริง ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความคิดถึง พวกคุณคิดถึงกันทุกวัน แม้จะคุยกัน เพิ่งจะคุยกัน ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงโหยหากัน คีย์ ไพ่ใบนี้กุญแจ คุณทั้งคู่นะคะ มีกุญแจที่จะไขประตูแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องการงาน ไพ่ใบนี้ของไพ่ใบไพ่ใบนี้สื่อถึงการปลดล็อกค่ะ คุณทั้งคู่เป็นเหมือนกับคนที่เข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันได้ พวกคุณนั้นต่างคนต่างรู้หัวใจกัน รู้ถึงความรู้สึก รู้ถึงความต้องการของกันและกัน เป็นคนที่รู้เท่าทันกัน ไพ่ใบนี้ค่ะ husband ไพ่ man นะคะ ใครคนนี้เขามีความพร้อม มีความเพรียบพร้อม และก็มันจะ take action ด้วยนะคะ โอ้ มาคู่กันเลยค่ะ man แล้วก็ woman husband และ wife นะคะ ศรีภรรยาและสามี คุณกับเขาทั้งคู่เป็นคู่ที่ perfect match ถึงในตอนนี้ความสัมพันธ์นั้นไม่ต้องป่าวประกาศอะไร แต่คุณเหมือนนกรัก นกรัก นกเขาคู่รักนะคะ สองคนที่เข้าใจกัน มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียว เป็น unity เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงหากัน พวกคุณมีกุญแจ กุญแจที่ให้กันไว้สลักกันไว้ในหัวใจ เธอเอากุญแจไขหัวใจฉันไป ฉันเอากุญแจที่ไขหัวใจเธอมา ต่างคนต่างแลกของสำคัญซึ่งกันและกันนั่นคือความรัก ที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณนั้นหวงแหน คุณอาจจะไม่ได้รักใครมานาน ไม่ได้เปิดใจให้ใครเลย เพราะกุญแจดอกนี้มีแค่ดอกเดียว เป็นดอกเดียวที่คุณหวงแหนนะคะสำหรับคนที่คู่ควรเท่านั้นที่คุณจะมอบให้ แล้วคุณเจอแล้ว คุณเจอกับเขาแล้ว คุณเจอกับเขาอาจจะเป็นช่วงกลางคืน หรือเร็วๆนี้คุณกับเขาจะได้พบเจอกันในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เป็นไปได้เลยจะมีการติดต่อสื่อสารมา ไพ่ใต้สำรับ Star ค่ะ Star ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเปรียบได้กับความฝัน คนที่มีจิตวิญญาณที่ถูกกำหนด คนที่เป็น Star Seed คนที่มีภารกิจร่วมภารกิจคู่เกิดมาเพื่อได้พบเจอกันเพื่อทำภารกิจนี้นะคะ คุณทั้งคู่เป็นโชคชะตา การที่ได้มาเจอกันนั้นต่างคนต่างสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเจอกับคุณ เขาดีขึ้นในทุกๆด้าน หนึ่งเลยทางด้านจิตวิญญาณ คนคนนี้เติบโตขึ้นมากมาย ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมั่นคงแข็งแกร่ง ไพ่ใบนี้ค่ะ Tree Longevity Stability ความมั่นคง เนิ่นนานยืนยาวเรื่อยไป คุณทั้งคู่เป็น perfect match กันแบบที่เหมือนเป็นคนคนเดียวกันน่ะ เร็วๆนี้คุณเตรียมตัวเลยค่ะ คุณกำลังจะได้รับช่อดอกไม้ การเซอร์ไพรส์จากเขาคนนี้โบเก้นะคะ เขากำลังจะเซอร์ไพรส์คุณ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว คุณจะไม่ได้ทันได้เตรียมตัวเลยนะ มีไพ่ของเด็กๆออกมาด้วย คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามี baby อยู่ หรืออาจจะเป็นภารกิจที่คุณนั้นต้องกำเนิดทายาทนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องรับรู้ถึงเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่เขาวางแผนที่จะทำในอนาคตนั้นก็คือการเซอร์ไพรส์คุณ จะมีการประกาศ มีคำประกาศ มีการสารภาพรัก มีการเซอร์ไพรส์ มีการให้ของขวัญ ใครคนนี้เขาอยากมีลูกกับคุณด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาวางแผนจะทำอะไรในอนาคตนะคะ ใครคนนี้ ตอนนี้สถานการณ์เขากับคุณเป็นเช่นไร เขาวางแผนที่จะทำอะไรในอนาคต ไพ่ใบแรกค่ะ จริงๆเลยนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการ take action เขาคนนี้กำลังจะ take action ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เป็นคนที่มั่นคง อาจจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ ใครคนนี้คุณอาจจะมีอายุมากกว่าเขาได้ ตอนนี้นะคะ ในช่วงช่องว่างระหว่างวัยเนี่ย ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่มากนักหรอกนะคะ หนึ่งเลยเป็นคู่ที่มีอายุไล่เลี่ยกัน แล้วก็คนที่มีอายุมากกว่ากัน ผู้หญิงนะคะ จะอายุมากกว่าสักเล็กน้อยนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของวุฒิภาวะก็ได้นะ ทีนี้แล้วเนี่ย ใครคนนี้เขากำลังที่จะบุกตะลุยค่ะ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ คนคนนี้เขามีความเกรงอกเกรงใจคุณนะคะ สิ่งที่เขามุ่งหวัง คนคนนี้ต้องการที่จะเดินทาง อยากจะเดินทาง อยากจะโยกย้าย อยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณและเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต การวนกลับ การกลับมาอีกครั้งหนึ่ง การปรับความเข้าใจกัน นี่ค่ะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องรู้ว่าคบกันแบบไหน คุณทั้งคู่นะคะ คุณพอใจที่จะพูดคุยกันคบหากันแบบไม่ต้องป่าวประกาศน่ะนะคะ ถึงความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้ป่าวประกาศก็จริง ไพ่พระจันทร์ออกมาถึงสองใบ นั่นแปลว่าคุณเป็นคู่ทางจิตวิญญาณ คุณรับรู้สภาวะอารมณ์กัน หัวจิตหัวใจกัน คิดอะไรอยู่รู้นะคะ The World คนทางไกลค่ะ คนทางไกล คนต่างชาติ คนที่อยู่ไกลกัน ข้ามน้ำข้ามทะเล เขาคนนี้ต้องการที่จะ take action กับคุณ แต่ในตอนนี้เหมือนกับมีสิ่งที่เขายังทำไม่ได้นะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการรอคอย เขาต้องการกลับมาหาคุณ ใครคนนี้เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ ไพ่ Six of Cups ไพ่การวนกลับมาของคนรักในอดีตชาติ เป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพัน เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณมากมาย บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงได้รู้สึก รักใคร่เสน่หาคุณขนาดนี้ รู้สึกเหมือนกับรู้จักกันมาก่อน ตั้งแต่ชาติปางไหน ใครคนนี้เขาเข้าใจคุณดีค่ะ คุณเป็นคนมีจิตใจดี ภายนอกเนี่ย คุณจะดูเข้มแข็ง ดูเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง พูดจริงทำจริงคำไหนคำนั้น แต่คนคนนี้เขามองเห็นคุณ มองเห็นตัวตนแท้ภายในของคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่จิตใจดี ใครคนนี้เข้าใจคุณแม้กระทั่งคุณจะพูดคนละภาษา แต่กลับกลายเป็นว่าคุณนั้นสื่อสารกันผ่านผ่านทางจิตวิญญาณน่ะ คู่รักที่ แค่มองตากันหรือแม้แต่กระทั่งได้ยินเสียงกัน คุณเหมือนกับมีสัญญาณที่มันเป็นเทเลพาธีการเชื่อมต่อกันโดย โดยง่าย แทบไม่ต้องอธิบายไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย Strength ใครคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงกับคุณมากๆ ความรักของคุณและเขาจะมั่นคงแน่ๆค่ะ คนคนนี้นะคะ เวลาที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาจะให้เกียรติแล้วก็ เคารพรักนะคะ คนที่เขารักมากๆเลย ยอมเลยนั่นแหละนะคะ เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าคนกลัวแฟนนะคะ คนกลัวภรรยานะ แบบนั้นเลยนะคะ คนคนนี้เขายกย่องคุณมากๆ เขานับถือและเขาชื่นชมคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง หนึ่งเลยคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเอาจริงเอาจัง แม้ภายนอกจะเป็นเช่นนั้น แต่ภายในคุณมีเมตตา คุณใจดีต่อให้ปากคุณจะบ่นจะว่าเขา แต่มือคุณก็อาจจะ ทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเขา คือหมายถึงอะไร เป็น คล้ายๆกับ ปากพูดไป แต่ มือก็อาจจะนวดให้ หรือ อาจจะ ทำให้เขาทำความดีนะคะ แม้กระทั่งคุณจะโกรธเขาอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีความปรารถนาดีและมีความเมตตาต่อเขาเสมอเลยอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนนะคะ ใต้สำรับ Four of Pentacles ใครคนนี้หวงแหนคุณมากๆ คนคนนี้เป็นคนขี้หึง The Empress นี่ไงคะ เพราะคุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจเขา คุณคือคนที่พร้อม มีความเพียบพร้อม คนคนนี้เขารู้ดีว่าถ้าเขาพลาดจากคุณไปเนี่ย เหมือนกับ เสียชาติอะนะคะ เสียชาติ เสียชาติเกิดนะคะ เกิดมาเนี่ยถ้าไม่ได้ครองคู่คุณ คนที่ เข้ากันได้มากมายขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำอะไร หมายถึงว่าไม่ต้องไปมีคู่อะไรอีกแล้วนะคะ อืม ไม่ได้อยากจะรักใครอีกแล้ว ถ้าไม่ได้ลงเอยกับคุณ และไพ่นี้ค่ะ Three of Cups ไพ่ การ reunion คุณกับเขา ตอนนี้มีเหตุการณ์ separation กัน อยู่ห่างไกลกัน แต่บอกได้เลยว่าความจริงในหัวใจของพวกคุณนั้นผูกพันกันมากมาย อีกไม่ช้าไม่นานคุณกำลังจะได้ความชัดเจนจากเขา เขาคนนี้จะเดินทางมาหาคุณค่ะ เขาคนนี้จะทำงานอย่างหนักในความสัมพันธ์ จากนี้นะคะ สิ่งที่คุณเคยทำให้เขา ความดีทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกลับมาตอบแทนคุณอย่างสาแก่ใจเลยนะคะ สิ่งที่เขาวางแผนจะทำในอนาคตกับคุณคืออะไรคะไพ่ใบนี้ร่วงมา นี่ค่ะ Eight of Cups หนึ่งถ้วยความรักแท้ ใครคนนี้รักคุณหมดใจ เป็นความรักแท้ยั่งยืนอยู่ตรงนี้เพื่อคุณแล้ว คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยมีแค่คุณเพียงคนเดียวเลย ต่อให้คุณจะอยู่ห่างไกลกัน คนคนนี้ไม่เคยมองคนอื่น ไม่เคยชายตาแลใครเลย นี่ค่ะ ราชินีเหรียญผู้เลอค่า คนที่ล้ำค่าเป็น The One เป็นของมีค่าสำหรับเขา คุณคือเหมือนของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ คนคนนี้ The Hierophant เขาต้องการที่จะชัดเจนกับคุณค่ะ แน่นอนเลยว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะได้ ไปถึงการเข้าพิธีแต่งงานเข้าโบสถ์ มีการสาบานตน มีการให้คำมั่นสัญญากันและกัน คุณคือหนึ่งเดียวคือ The One ในดวงใจ และนี่ค่ะไพ่การแต่งงานออกมาแล้ว ใช่เลย คุณที่ฟังคลิปนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้เนี่ยแหละ เขาเป็นคู่แท้ของคุณ คนที่คุณคุยกันผ่านโลกโซเชียลมีเดีย คนที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ เป็นความรักที่รู้กันอยู่สองคน แต่มันมั่นคงมากๆ พวกคุณรักกันมั่นคงมากๆเลย มีฝันด้วยกันมากๆที่จะทำ หลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน คุณอยากไปเที่ยวด้วยกัน คุณอยากไปใช้ชีวิต อยากไปเดินทางรอบโลก อยากไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน คุณอยากทำอาหารให้กันทาน คุณอยากจะนั่งรถ เที่ยวเล่นไป คุณอยากจะไปกางเต็นท์ คุณอยากจะไปใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็น longevity อะค่ะ มีความฝันมากมาย คนคนนี้บันดาลให้คุณได้ และเขาจะทำไพ่ใต้สำรับ Knight of Wands นะคะ ใครคนนี้เขาทำแน่นอนนะ แล้วดูสิคะพลังงาน The Hierophant และ The High Priestess คุณเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณเป็นคู่กันแบบที่มีศีลเสมอกัน เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่แท้หนึ่งเดียว คุณได้เจอกับเขาคนนั้นแล้ว เขาคนนั้นแหละค่ะ คนที่คุณดิวอยู่นี่แหละ เนี่ย คนในปัจจุบันนี้เลยนะคะ คนที่เป็น husband ของคุณนะคะ พร้อมแล้วที่จะเป็นสามี ของคุณนะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ Courage คนคนนี้เป็นคนกล้าหาญ เขาเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นไม่กลัวใคร มีความกล้าหาญแล้วก็เป็นคนที่ มั่นมั่นคงมากๆนะคะ เนี่ยดูจากไพ่ Strength นะ แล้วก็ Courage เป็นคนกล้าหาญแล้วก็มีความมั่นคงมากๆเลย Happiness หลังจากนี้ไปชีวิตคุณจะพบเจอแต่ความสุขค่ะ หลังจากที่คุณได้ลงเอยกับเขา คุณจะมีความสุข คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ความสุขนานาประการจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ใครคนนี้กำลังจะ take action แล้วนะคะ คนที่ยังไม่ได้ให้ commitment อะไรจริงจังนี่แหละ ตอนนี้นะคะ หลังจากนี้ไปจะมีความจริงจังแน่นอน คุณจะเห็นเลยว่าเขาจะทำอะไรอย่างที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำว่าเขาจะทำแบบนี้นะคะ นั่นคือการที่ขอคุณแต่งงาน มันเป็นคำนี้จริงๆ Hierophant แล้วก็ Four of Wands เนี่ยนะคะ ยังไงก็มีการลงเอยแน่นอน มีงานแต่งแน่ๆนะคะ Trust ค่ะ จงเชื่อมั่น สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณมีศรัทธา หากคุณที่ฟังอยู่ รู้สึกเอ๊ะ จริงเหรอ ใช่เหรอ จะใช่ฉันไหม ใช่ค่ะ คุณเชื่อหรือไม่นะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะคะ แค่คุณเชื่อทุกสิ่งก็เป็นจริงได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของคุณเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Love Message Oracle อยากจะแนะนำอะไร ไพ่ Love Message Oracle อยากจะแนะนำอะไรความสัมพันธ์นี้ ของคนที่ได้เข้าชมคลิปนี้นะคะ คุณเจอแล้วล่ะ คู่ของคุณน่ะนะ คุณเพียงพอแล้วค่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยเขารักคุณแบบที่คุณเป็น คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว อยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณดึงดูดความรักด้วยการเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างที่เป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น Reconciliation นี่แหละ ใครจากอดีตกำลังวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยจบเคยเลิกกันไป หรือเคยห่างกันไป หรือตอนนี้มีปัญหามีประเด็นกันแล้วห่างกันไปนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูขมุกขมัวดูจะเอายังไงก็ไม่เอา แต่นี่แหละ คนคนนี้กำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณนั้นเชื่อถือในกระบวนการนี้ อืม ให้คุณเชื่อถือได้เลย เพราะการเชื่อมต่อของคุณและเขานี้ถูกกำหนดเวลาไว้แล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่ลิขิตมาแล้ว ไม่มีอะไรที่ผิดพลาด นั่นคือการที่เขาอาจจะต้องห่างกับคุณไปในระยะหนึ่งเพื่อไปเติบโตตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และในตอนนี้คุณทั้งคู่มีศีลเสมอกันแล้ว คุณทั้งคู่เทียบเท่ากันแล้ว เป็นพลังงานของนักบวชชายนักบวชหญิงระดับสูง เป็นคนที่มีจิตวิญญาณ มีเซนส์ มีสัมผัสเชื่อมโยงถึงกัน นี่พลังงาน twin flame ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่นี้ก็คือ masculine และ feminine ดูนะคะ ไพ่ man แล้ว lady High Priestess แล้วก็ Hierophant นะคะ คุณเป็นคู่แท้กันจริงๆเลย แล้วมีเด็กรอมาเกิดแล้วด้วยนะ แน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางความรักของคุณและเขาจากนี้จะเป็นเช่นไร เส้นทางความรัก อุ้ยแล้วเด็กน้อยน่ารักมากๆเลย หน้าตาบ้องแบ๊วสุดๆเลยนะคะ เส้นทางความรักนี้ของคุณและเขาจะเป็นเช่นไร โอ้ uncovering treasure ใครคนนี้เป็นคนที่มีสมบัติ มีทรัพย์สมบัติมหาศาล อาจจะเป็นคนที่เกิดปีงู ปี ปีงู ปีมะโรงมะเสง หรืออาจจะเป็นคนที่นับถือนะคะ เป็นสายยานของพ่อปู่แม่ย่าได้นะคะ คุณทั้งคู่ แล้วไพ่นี้นะ ความหมายของไพ่ก็คือ การค้นพบสมบัติ ภายใต้พื้นผิวนั้นมีสิ่งโปรดปรานมากมายลอยอยู่ คุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีกัน เมื่อไหร่ที่ได้ลงเอยกันเมื่อนั้น หมดเวลาของดวงจันทร์พระอาทิตย์กำลังส่องแสง คุณทั้งคู่มีกุญแจไขประตูหัวใจกันและกัน มีกุญแจที่จะไขประตูสมบัตินี้ เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคค่ะ cleansing water คุณกับเขานะคะ อาจจะชอบใช้เวลาที่จะอยู่ด้วยกันแบบ สบายๆ สงบเงียบ ไพ่บอกว่าการชำระล้างจะกระตุ้นพลังชีวิตที่สดใส คุณอาจจะมีความสุขทุกครั้งเลย เวลาคุณนั้นได้ไปสถานที่ที่มี แหล่งน้ำทะเลน้ำตกอะไรอย่างนี้นะคะ ต่างๆนะ ที่คุณไปแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันเป็นที่ของคุณ อย่างที่บอกว่าใครที่ต้องการที่จะชะล้างเนี่ย บางครั้งดำน้ำลงไปแล้วเงยผุดขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับได้เกิดใหม่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อืม passion and pleasure ลิ้มรสชีวิตของคุณหลังจากนี้คุณจะได้มีชีวิตที่คุณปรารถนา ชีวิตที่เปรียบดังปาฏิหาริย์ ชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไปที่ไหนก็ได้ แค่มีเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ มันไม่ใช่ค่ำไหนนอนนั่น แต่ ไม่เกี่ยวว่าคุณอยู่ที่ไหน สิ่งสำคัญเลยคือคุณอยู่กับใคร และนี่ค่ะ unknown territory จริงๆด้วย สถานที่ที่คุณไม่รู้จัก คุณไปกันเลย จับมือกันไปนะคะ ไม่ต้องห่วงสมบัติเต็มกระเป๋านะ ดินแดนที่ไม่รู้จักค่ะ you are exactly where you need to be คุณอยู่ในที่ที่คุณต้องการ คุณกับเขาเป็นคู่รักทางไกลนะ เหมือนไพ่ที่ The World ขึ้นมาแล้วไพ่ใบนี้ นั่นแปลว่า ใครคนนี้กำลังจะพาคุณไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ Desert Passage ทางผ่านทะเลทรายค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเชื่อเถอะนะว่าจักรวาลนั้นมีแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญอยู่กับสถานการณ์อะไร คุณจะอยู่กับสถานการณ์ที่ดูมันยากลำบากเหลือเกิน เป็นบททดสอบห่างไกลกัน ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจน คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง คุณถามใจตัวเองก่อนว่า คุณรู้สึกถึงเขาได้หรือยัง เมื่อหัวใจคุณบอกว่าใช่ คุณก็ฟังเสียงหัวใจของคุณเลย เท่านั้นเลยนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณ แล้วก็มองให้ลึกลงไป ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงคุณพิจารณา เชื่อได้ว่าคุณกับเขามีหัวใจที่ตรงกัน คู่รักทางจิตวิญญาณ คนคนนี้ไม่มองใคร มีแค่คุณปรารถนาเพียงคุณ คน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 นี้เขามีฝันกับคุณเยอะเลยนะ นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอยากจะ เขาเรียกว่าเนรมิตอะ เนรมิตชีวิตของคุณอะ ชีวิตคุณจะเปรียบเหมือนกับ คล้ายๆกับ องค์หญิงเจ้าหญิงเป็น Little Angel ของเขาเลยอะนะคะ เขาคนนี้จะทำให้คุณทุกอย่าง มันจะมีความสุขแบบที่คุณจะ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าชีวิตเนี้ย จะได้พบได้เจอกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Hermit Tarot อยากบอกอะไร ข้อความที่เขาคนนี้นะคะ สามีว่าที่สามีของคุณว่าที่ศรีภรรยาของคุณอยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ค่ะ โอ้ เซ็ก อืม โอเคละนะ มันก็ต้องมีความปรารถนากัน ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ฟังอยู่ก็แน่นอนแหละนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา พวกคุณ พร้อมที่จะถึงจุดนี้กันแล้วเนาะ ถ้าไพ่ภรรยาสามีออกมา ก็จะต้องเป็นเรื่องนี้ที่พวกคุณนั้นแสนเสน่หาคลั่งไคล้พิศวาสกันละกัน เขาบอกว่าเขารู้สึกแบบเดียวกันกับคุณ อืม อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เซ็กด้วยนะ เป็นเรื่องใบแรกที่ออกมานะคะ อาจจะเป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์กันทางกายภาพแบบ physical touch ได้แล้วอะ แบบที่คุณยังไม่ต้องเจอกัน แต่คุณรู้สึกว่าเขามา เอ่อ แสดงความเป็นเจ้าของคุณแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ นะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว อ่ะ love me รักฉัน เขาบอกว่าคุณพิเศษมากๆ you are so very special เขาต้องการคุณตลอดเวลาเลย ตอนนี้เขาห่างจากคุณไม่ได้แล้ว ถึง ถึงจะห่างกันอยู่ ถึงจะยังไม่ได้ใกล้กัน แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้ใกล้กันเมื่อไหร่นะ คนคนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆ เขาจะเสพติดคุณมากๆเลยค่ะ คุณจะเป็นอาหารจานหลักของเขาเลยนะคะ เขาถามว่าถ้าเขาขอให้คุณอยู่คุณจะไปไหม น่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายถิ่นที่อยู่ ถ้าเขาขอให้คุณอยู่กับเขา ไปอยู่กับเขาที่ประเทศของเขา คุณจะไปหรือเปล่า ความรักนี้ทำให้เขากลัว กลัวที่จะสูญเสียคุณ คนคนนี้ เขาหวงแหนคุณมาก เหมือนไพ่ที่ออกมาไพ่สี่เหรียญ ไพ่ The Empress คุณมีครบทุกอย่างเท่าที่ควรจะมีในฐานะคนรักของใครคนหนึ่ง สภาวะของคุณตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นศรีภรรยา ฟังเสียงหัวใจของคุณ เขาบอกให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณดูสิ หากตอนนี้คุณไม่เชื่อว่าเขารักคุณ หากตอนนี้สถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมาย คุณไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่ เหมือนที่บอกแหละค่ะ คุณฟังเสียงหัวใจของคุณ สิ่งสำคัญเลยว่าหัวใจคุณกำลังร่ำร้องบอกอะไรคุณ คุณได้ยินบ้างหรือเปล่า คุณฟังเสียงหัวใจของคุณแล้วคุณจะรู้เลยว่านั่นแหละค่ะก็คือเสียงร่ำร้องจากหัวใจของเขาที่ส่งมาหาคุณ เขาอยากให้คุณเลือก อยากให้คุณเลือกเขานะคะ Will you choose me คุณจะเลือกฉันไหม คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะมีกับความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร การคิดไปเองอยู่ อยู่ด้วยนะคะ ว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาจะคู่ควรกับคุณหรือเปล่า เขาก็อาจจะกลัวนะคะ ว่าคุณอาจจะไม่เลือกเขา เพราะคุณ perfect มากๆเลย พลังงานคุณเป็น The Empress น่ะนะคะ แต่ในขณะที่พลังงานเนี่ยมีจิตวิญญาณที่เสมอเหมือนกัน ใครคนนี้เขาน่าจะมีภารกิจมาเพื่อปกป้องคุณ หนึ่งเลยตัวเขานะคะ ถึงจะมองว่ามีวุฒิภาวะหรือมีสถานะทางสังคมไม่เท่ากับคุณ หรือกลัวคุณจะไม่เลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่จริงๆแล้วเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกันนะคะ เหมือนกับเป็นบททดสอบนั่นแหละนะคะ เป็นภารกิจของเขาที่จะต้องมาคุ้มครองคุณแล้วจะต้องเหมือนกับว่า มองว่าตัวเองนั้นน่ะต้องดูแลคุณให้ดีน่ะนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะต้องคิดและจะต้องปฏิบัติกับคุณ ปรนนิบัติกับคุณเป็นเหมือนนายหญิงอะนะ ไพ่ใต้สำรับค่ะ เขาบอกเขาพร้อมแล้ว คุณพร้อมไหม คุณพร้อมหรือยัง เขาพร้อมแล้วนะ นะคะ I'm ready นะ พร้อมแล้วนะคะ อืม มาดูซิว่า I'm ready เนี่ย เมื่อไหร่นะคะ สถานการณ์นี้ เขาวางแผนเอาไว้ว่าเขาจะมาพาคุณไปค่ะ คุณเตรียมตัวแน่แน่นอนเลยที่จะต้องโยกย้ายถิ่นที่อยู่ มีการแต่งงานกัน มีการเขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสเข้าขนบธรรมเนียมตามจารีตประเพณี เพราะไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแบบเข้าตามตรอกออกตามประตู ไม่มีเจ้าชู้ไม่มีนอกลู่นอกทางนะ แน่นอนค่ะคนคนนี้ ชัวร์เลยว่าใช่นะคะ สถานการณ์นี้สำหรับคนที่เข้าชมนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คุณและเขา จะเปิดให้สามใบนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่หลากหลายนะคะ ใครอยู่ในช่วงห้วงเวลาไหนของไพ่แต่ละใบก็คุณก็ลองมองเอาว่านับไปอีกเมื่อไหร่เท่าไหร่ถึงจะถึงเวลาของคุณนะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญที่คุณได้ฟังคลิปนี้แน่นอนนะคะ ไม่มีการแรนดอมสุ่มๆแน่นอน เชื่อว่าคุณที่ได้ฟังคลิปนี้นี่แหละค่ะ คือการเลือกของจักรวาลแล้วว่าให้คุณได้มาฟัง คุณมาฟังเถิดแบบนั้นน่ะนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เมื่อไหร่เขาพร้อมแล้ว More patience ไพ่บอกว่าให้คุณอดทนอีกนิดนึง อดทนอีกสักหน่อยนึงนะคะหนึ่งพลังงานอ่ะอีกหนึ่งพลังงาน อีกหนึ่งพลังงานให้คุณรีบเคลียร์ได้เลย รีบเคลียร์พื้นที่ ตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ที่อยากทำให้รีบทำตอนนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้ว create space for it to happen sooner นะคะ จัดการเลยเพราะว่ากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้ว และอีกหนึ่งพลังงาน October ค่ะ ตุลาคมนะคะ โอเค เอ๊ะ มาดูใต้สำรับหน่อย in August มีที่เร็วกว่านี้ก็มีนะ August สิงหาและตุลา หรืออาจจะเกี่ยวกับคนที่ราศีราศีสิงห์ราศีตุลก็ได้นะคะ ทีนี้เราถามถึงเรื่องที่จะเกิดเนาะนะ ให้มองไปที่พลังงานของคุณนะคะ ว่าคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคุณไหม ต้องมีเซนส์อยู่แล้วล่ะ ที่คุณจะสามารถสัมผัสถึงคลิปคลิปนี้ได้นะคะ ก็ไปกำหนดช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเอา เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจของคนสองคน แล้วพวกคุณน่ะมีเซนส์มีสัมผัสถึงกันได้นะคะ นี่คือคู่รักทางจิตวิญญาณนะ คุณก็จะพอจะเข้าใจถึงสถานการณ์เองว่าสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่สถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นไปตามนี้แหละ แต่ที่บอกเรื่องห้วงเวลาเนี่ยก็มีหลายช่วงเวลาที่จะไม่ได้ลงตัวลงเอยพร้อมๆกัน ก็ยังจะมีคู่ที่ต้องรอคอยอยู่นะคะ ส่วนเขาคนนั้นเนี่ยคู่ที่มีความพร้อมแล้วนั้นก็มีมีเลยในตอนนี้นะคะ พร้อมแล้วที่จะ reunion กันก็ขอยินดีด้วยนะคะ กับพวกคุณเนาะคนที่พร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะคะ ลัดฟ้าบินลัดฟ้าโลดแล่นไปนะ เรามาดูกันหน่อยไพ่ Romance Angel ความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาค่ะ ภายในปีนี้จะลงเอยกันเช่นไร Express your love แสดงความรักของคุณแล้วก้าวไปข้างหน้า Trust จงเชื่อมั่นสถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณนั้นมีศรัทธา และนี่ค่ะ Twin Flame มาเลย confirm นะคะ จนคลิปจะจบจะปิดแล้วก็ขอ confirm อีกสักหน่อยว่าคนนี้เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ แค่คุณเชื่อมั่นรักนี้ไปต่อได้แน่นอน Wife and Husband นะคะ ศรีภรรยาและสามีนะคะ คุณทั้งคู่มาพบมาเจอกันแล้ว เตรียมตัวได้เลยที่จะได้ลงเอยเคียงคู่ครองคู่กันไปนะคะ จับมือกันไปนะคะ สู่บทใหม่ บทแห่งความรัก บทเรียนในชีวิตที่คุณจะต้องเดินคู่นะคะ เป็นการเคียงคู่กันแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ